เชี่ย ตอนเด็กๆเราแม่งฝันว่าสักวันหนึ่ง ครอบครัวที่มองเรามาตลอดว่าแบบเชี่ยเล่นดนตรีไม่เคยได้ตังค์วันหนึ่งแม่งเอาเงินไปให้แม่ จากการ เล่นดนตรี เอาเงินไปให้แม่แล้วก็ คิดว่า เริ่มพูดไม่รู้เรื่องแล้วไอ้เหี้ยแป๊บนึงนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า Fuck it คุยกูจะเป็นซูเปอร์สตาร์เพราะต้องแลกน้ำตากับของข้างหลังที่แบกมากูเลยมีฝันข้ามผ่านคนลำบากที่หนีมาโชคชะตามาบอกว่าอย่างนี้ความแต่จะเข้ามาอยู่จากเหนือและบาเธอดูเลือดเนื้อช่วยกันตัว
สวัสดีครับผม BLACKARMATUS ครับตอนเด็กๆเนี่ย เป็นคนชอบดนตรีมาตั้งแต่เด็กแล้วจุดเริ่มต้นของการมาเป็นศิลปินเนี่ยก็คือพ่อกับแม่เนี่ยก็ให้ฟังเพลงตั้งแต่เด็กตอนเด็กเนี่ยชอบทาทายังมากร้องเพลงทาทายังแม่งได้เกือบทุกเพลงเลย 3-4 ขวบประมาณนี้แม่ก็อัดวิดีโอเก็บไว้ด้วย feel เหมือนแบบว่าเป็น Handycam ถ่ายเก็บไว้เริ่มรู้จักดนตรีเริ่มรู้ตัวด้วยว่าตอนนั้นน่ะเราเป็นคนชอบแสดงออกชอบร้องเพลงแต่จุดที่แบบมาเริ่มจริงจังจริงๆอ่ะมันเริ่มต้นมาจากตอนป .4 มันจะมีโปรเจกต์หนึ่งที่แกรมมี่ออกมานั่นก็คือโปรเจกต์ของไมโครเนี่ยเอาโปรเจกต์เนี้ยไปให้ศิลปินหน้าใหม่ของแกรมมี่มาทำใหม่เป็นสไตล์ Metal มันมากขึ้นเราก็ลองซื้อเทปมาฟังเว้ยเพราะว่าเราเห็นโฆษณาเพลงแม่งมันดีแม่งคือเปิดโลก หมดเลยตั้งแต่นั้นมาเนี่ยตั้งแต่ป .4 มาก็คือฟัง Metal มาตลอด Slipknot Limp Bizkit Papa Roach Linkin Park แต่จะชอบ Slipknot เป็นพิเศษเพราะว่าถูกจริตตั้งแต่นั้นมาก็ฟังมาตลอดจนวันหนึ่งพอขึ้นม.ปลายได้มาทำวงกับเพื่อนตอนนั้นเนี่ยทำ Metal จน ทำ Metal มาตั้งแต่ม.ต้น จนมหาลัยจนจบมหาลัยก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้แม่งก็ยังทำอยู่ จนรู้สึกว่ามันเริ่มอิ่มตัวมันจะมีจุดที่อิ่มตัวมากๆจุดที่แบบว่าเราต้องเล่นอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่มันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ Rap Is Now มาพี่กำลังทำ Metal อยู่แต่ประเด็นก็คือว่าคนรอบตัวแม่งไปฮิปฮอปกันเกือบทั้งหมดเลย เพื่อนพี่น้องไอเราที่เป็น Metal เนี่ยเราก็เริ่ม anti แล้วว่าแม่งแบบทำไมทุกคนมันถึงไปทางนั้นหมดวะอะไรเงี้ยด้วยความที่ตอนนั้นเราไม่ใช่คน open แต่เราอยากรู้ว่าทำไมคนมันถึงฟังฮิปฮอปกันเยอะจังเลยอะ Travis Scott คือใครวะอะไรเงี้ยการแรปมันมีอะไรดีวะแรปก็คืออะไรวะฮิปฮอปมันคืออะไรเราก็ลองเปิดใจฟังดู แม่งก็ลากยาวมาถึงทุกวันเนี้ย <laughs> อย่างที่บอกครับ คนเราแม่งกินผักกะเพราไปไม่ได้ตลอดชีวิต เหี้ยขำโคตรเก่งเลย
<laughs>
กูว่ากูต้องอัดใหม่ใส่กลองเพิ่มแล้วเนี่ย มัน
พอเราได้ลองเปิดใจฟังแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีเสน่ห์ในแบบของมันแล้วก็ประจวบเหมาะกับสิ่งที่เรามีเรื่องจะพูดในหัวเยอะแล้วเราหาที่ลงไม่ได้เพราะอย่างที่บอกว่าการทำ Metal มันกระจาย message ได้ออกไปไม่ได้ทั่วถึงเพราะคนก็ไม่ได้เสพเนื้อเพลงเป็นหลักเนาะมันไม่มีแนวไหนที่จะน่าทดลองไปกว่าแนวนี้อีกแล้วแล้วเราก็รู้สึกตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงของเราทั้งที่รู้ด้วยว่าตอนนั้นคนแม่งไม่เอาแน่ๆคนรอบตัวมองเราเปลี่ยนไปแน่นอนแล้วแม่งก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยความที่เพื่อนสนิทเราเป็นเนาะเราก็แรกๆเนี่ยเราก็ให้เพื่อนเราช่วยเยอะให้เพื่อนเราได้พาเราไปเปิดโลกใหม่ๆจนทำมาเรื่อยๆเนี่ยมันมีอยู่จุดหนึ่งที่ว่าเราอยากหา connection และเพราะเราอยู่กับแค่นี้เรารู้สึกว่าเราทำไปมันก็ไม่ได้ตอบสนองมากอะเพราะ message เราแม่งก็ไม่ได้กระจายไปขนาดนั้นจำไม่ได้ว่าไปเจอสุรฤทธิ์ที่ไหนแต่รู้ว่าในเฟซ
โอเค เอาแบบไม่เกรงเลยนะ ชื่อเล่นชื่อแพลวแต่ว่าบางคนอาจจะเรียกว่าสุรฤทธิ์สุล่าหรืออะไรเงี้ย คือเราเริ่มมาจากมาเป็นศิลปินได้ยังไง ต้องเท้าความก่อนว่าเราเรียนวิศวะมาใช่ไหม เราเริ่มจากการเป็นคนดู ตอนนั้นเราเห็นเพจเสพสากลเนี่ยแหละ ลงว่าแบบจะมีวงหนึ่งมาไทยแล้วเราตอนนั้นแบบไอ้เหี้ยเราต้องรีบดูก่อนเขาดังบัตรจะได้ไม่แพง แล้วตอนนั้นวงที่มาไทยก็คือ Prep อันนั้นก็คือวงแรกวงต่างประเทศวงแรกที่เราได้ดู แล้วผู้จัดตอนนั้นมันก็คือ Scene Space เว้ย แล้วเราแบบเราประทับใจมากที่แบบได้ดูงานนั้นได้เห็น production ได้เห็นว่าแบบศิลปินต่างประเทศได้มาเล่นที่ไทย แล้วมันมีศิลปินไทยได้ไปเล่นต่างประเทศไหมนะอะไรอย่างงี้ ก็คือจุดเริ่มต้นเรา ช่วงนั้นฉันทำ XUXU PARTY แรก ๆ แล้วก็อยู่กับแก๊งกามิเลียนใช่ไหมมันก็จะมีความอินแบบ UK Grimy Drill เฮ้แล้วอยู่ๆก็มีใครก็ไม่รู้ทักแชทมา เธอ เธอฟัง grime ปะ
รู้ตัวอีกทีคือมีมันในเฟซแล้วคือพอเห็นสุรฤทธิ์ในเฟซเนี่ยก็เลยเริ่มรู้สึกว่าแบบอยากหา connection แล้วก็รู้สึกอะไรไม่รู้โดนบันดาลใจให้ทักไปหา
ก็เลยแบบได้รู้จักกันพี่แบ๊กอะเนาะบอกว่าฉันมาจาก Metal ฉันไม่รู้อะไรกับเกี่ยวกับฮิปฮอปฉันอยากลองมาอยู่แบบอยากลองศึกษาดูจัง แต่ทั้งแบบอะไรวะ Metal วักวัก ไพวะ
แล้วก็แนะนำตัวฝากเพลงด้วยนั่นจนได้รู้ว่าสุเนี่ยจัดงานฮิปฮอปด้วยก็เลยลองไปดู
ตอนนั้นจัดงานที่ไอรี Bangkok So Not UK แล้วก็เจอพี่เขาก็เลยแบบเหมือนได้เจอตัวจริงครั้งแรกแล้วก็ connect กัน แต่ก็ยังไม่ได้ connect ขนาดนั้นก็แบบผ่านไปผ่านมาโฉบไปโฉบมา
ปรากฏว่าไปเจอครั้งแรกก็รู้สึกก็มันดีก็รู้จักกันมาเรื่อยๆแต่ก็ยังไม่ได้สนิทมากก็จะมีชวนไปเที่ยวกันข้างนอกบ้างไปคุยไปทำความรู้จักกันบ้างอะไรเงี้ยเราก็เริ่มรู้สึกว่า ผู้หญิงคนนี้น่าทำงานด้วย
ฉันน่ะตอนนั้นไปประกวดนางงาม Miss Fabulous ใช่ไหม ฉันก็แบบหายไปจากวงการเพลง คนก็พากัน unfollow ฉันนึกว่าฉันจะเป็นนางงามแล้ว ฉันก็ แล้วพอประกวดเสร็จฉันก็แบบเหมือนหมดไฟไปพักหนึ่งว่ากูทำเหี้ยอะไรต่อดีวะในวงการเพลงก็ดูไม่ได้มีใครต้อนรับกูอะไรขนาดนั้นเพราะกูแบบ นางงามจ๋าจนพี่แบ็คทักมาว่าเฮ้ย มาเป็นนางแบบให้หน่อยใน art ของนางใน cover art ของนางก็ว่าเฮ้ยเอาดิ
จนมีโปรเจกต์จะทำ EP แล้วก็คิดคอนเซปต์ในหัวแล้วว่ามันต้องเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้แล้วก็รู้สึกว่าเราเนี่ยขาดเสน่ห์บางอย่างไปมันมีจุดบอดบางอย่างที่เรารู้สึกว่าต้องเป็นสุที่มาอุดช่องนี้ไว้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเพราะรู้สึกว่า มันไม่มีใครเหมาะสมเท่าสุแล้วกับการเป็นดีเจให้
ก็เลยไปเจอกันได้ทำงานร่วมกันนางก็ tease เพลง leak เพลงให้ฟังก็เป็นลูก drum and bass นิดนึง มันไม่รู้เรียก drum and bass ไหมแต่อ่ะใกล้ๆกันละกันอ่ะสนุกอยู่สนุกอยู่แบบคนนี้ดูไปได้ น่าสนใจ
เปลี่ยนกับเรื่องเดิมๆที่มึงต้องเจ็บและต้องเผชิญเพราะข้างในมันมีลวดหนามที่สร้างบาดแผลในวัยละเริงต้องการพื้นที่ระบายจากสังคมที่วุ่นวาย
หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บ TuneCore จัดกิจกรรมประกวด performance ไอเชี่ยเราแม่งไม่ได้เป็นคนแรปเก่งเว้ยอย่างเพราะอย่างที่บอกไปเราแม่งคือศิลปิน Metal ที่แรปได้เราไม่ได้มั่นใจกับการที่จะไปแข่งฟรีสไตล์หรือแข่ง rap battle แต่เราแม่งมีจุดแข็งคือเรื่อง performance อันนี้เรารู้ตัวดีเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าแม่งเป็นโอกาสที่แม่งเหมาะกับเราแล้วแต่ตอนนั้นลงไปคือคิดอย่างเดียวเลยว่าเอาประสบการณ์แล้วเราแม่งไม่ชนะก็ช่างแม่งขอให้ลงไปก่อนเพราะตอนนั้นเนี่ยเพลงเพิ่งปล่อยมาก็คือตายเท่ากันเพิ่งปล่อยมาตายเท่ากันเพิ่งปล่อยมา TuneCore มีประกวดพอดีแล้วเขาต้องการเพลงที่มีในสตรีมมิ่งก็เลยส่งไป
แล้วอยู่ๆเหมือนช่วงนั้นพี่แบ็คเขาเหมือนจะแบบไม่ค่อยมีเวลาเหมือนซึมๆแล้วเราแบบเป็นสายแบบถ้าเขาไม่ได้อยากทำอ่ะเราก็จะไม่ไปแบบ rush ไปบังคับนึกออกปะเพราะแบบ ไปตะบี้ตะบันทำมันไม่ดีแล้วแบบสุขภาพจิตหรือข้างในมันจะไม่ดีด้วยก็เลยแบบไม่ได้ไปทำอะไรจนกระทั่งอยู่ๆ พี่โจทักมาบอกว่า คุณสู้ BLACKARMATUS ติดแล้วนะก็แบบ เหรอ
รู้สึกว่าเราไม่ได้มีความหวังในเส้นทางนี้เท่าไหร่แล้วตอนนั้นคิดว่าถ้ามันไม่มีอะไรดีขึ้นมาก็อาจจะไปทำอย่างอื่นมากกว่าเพราะเราก็ไม่ได้อายุน้อยๆแล้วอะ
แบบ ก็อึ้งอยู่เพราะว่าแบบเราคิดว่าแบบเขาจะไม่ส่งแล้วเพราะว่าแบบ เข้าใจป่ะเราไม่ค่อยอยากบังคับใครแล้วก็แบบไม่คิดว่าเขาจะสู้แล้วเพราะแบบปกติไอ้คนก่อนๆที่เราเคยดูแลเขาก็แบบเขาก็จะไม่สู้แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เอ้ยคนนี้มัน สู้ดีว่ะต่อให้แบบแม่งลำบากเอาสู้ก่อนเผื่อ ชอบคนแบบนี้ชอบทำงานกับคนแบบนี้
แล้วก็ไปแข่งกับอีก7คนสุดท้าย แล้วก็ ชนะ สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้ มีใครมาพาวเราเท่าตัวเราเอง ก็ชนะ ได้ไปเล่นที่อาเซียนเฟสติวัลที่ Bali
398 ซึ่งจะนำทุกท่านเดินทางไปยังท่าอากาศยานนานาชาติดูลาไลเดนปาซาร์บาหลีประเทศอินโดนีเซียค่ะ
กูมาแล้วเฟิร์ส
มาแล้วเหมือนกันพี่
ที่ไปถึงเลยเรารู้สึกว่าแบบ เขาให้เกียรติเราจังเลยเนาะ
ตอนแรกก็คิดมาก กังวลเรื่องภาษาด้วยกังวลหลายๆอย่างเพราะเราไม่เคยไปเราไม่เคยเดินทางไปในฐานะศิลปินไม่เคยขึ้นเครื่องบินในฐานะศิลปินไม่เคยเข้าเกตในฐานะศิลปิน มันก็มีความกังวลความตื่นเต้นความไม่แน่นอนอยู่ตรงนั้นเราไม่รู้ด้วยข้างหน้าจะเจออะไรมั่งสุดท้ายพอไปปุ๊บมันคือการเปิดโลกการเป็นศิลปินที่ทำมา10 กว่าปี แม่งรู้สึกว่าเราแม่งโลกแคบชิบหายเลย
I'm Sulalit and now I'm here in Jimbaran, Bali with BLACKARMATUS.
ไหนไหนสองคนยืนด้วยกันนี่ ไหนทำเป็นแบบ อยู่ในเกม
เราก็ไม่ได้แบบเอาตรงๆเราก็ไม่ได้แบบยอดวิวเยอะไม่ได้ผู้ติดตามเยอะแถมหน้าใหม่แนวใหม่อีกแต่เขาก็แบบ respect ที่แบบเราเป็นตัวแทนไทยของ TuneCore นะที่แบบได้มาโชว์ได้มาแสดงอะไรอย่างนี้วันแรกก็ได้เจอเพื่อนศิลปินหลายคนแล้วที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ปะจำที่เราพูดตอนแรกได้ไหมว่าแบบเราดูคอนเสิร์ตครั้งแรกผู้จัด Scene Sin Space นั่นแหละค่ะเราเจอผู้จัดเจ้าของ Scene Sin Space ที่งานนั้น ASEAN Festival ที่ Bali
ได้ยินกับเกลียวกูก็เลียเซล ที่กลายเป็น safe zone นี่กูได้ปะทะชีวิตไร้พลังไม่มีใครจะรับฟังกูเลยนั่งฟังเสียงปี
พอได้ไปอยู่จุดนั้นได้ไปเจอ delegate ได้ไปคุยกับคนต่างชาติได้ไป แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆแล้วก็ได้ไปแสดงความเป็นตัวเองให้ทุกคนเห็นในโชว์ perform รู้สึกว่าแม่ง energy แม่งมาว่ะรู้สึกฮึกเหิมไอ้เหี้ยกูแม่งศิลปินนี่หว่าไอ้เหี้ยได้เงินมาไม่เสียเงินด้วยได้ไปในฐานะที่แบบเป็นศิลปินอะเล่น festival มันรู้สึกดีอ่ะมันรู้สึกแบบเปิดโลกรู้สึกเป็นประสบการณ์ใหม่ๆที่อยากให้ทุกคนที่เรารักได้สัมผัสไปกับเราด้วย
พอเราเริ่มโชว์ใช่ป่ะเราก็แบบ เฮียไม่อยากจะเชื่อแบบจะมีคนมาดูเราเยอะขนาดเนี้ยแบบคนเต็มหน้าเวทีเลยเหมือนคนก็ enjoy ไปกับเราโดยที่แบบไม่มีกำแพงภาษาหนูว่าเราร้องภาษาไทย เขาก็แบบ แต่ที่เฮี้ยที่สุดก็คือตอนจบอะเราบอกทุกคน take a photo everybody ชูนิ้วกลาง and say คุยแล้วที่ตลกคือทุกคนในงานอะคุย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  fun fact คุยภาษาอินโดแปลว่า let's go มันก็เลยกลายเป็นว่าแบบเหมือนเราแบบอุ๊ยทำกันบ้านมาดี let's go อินโดนีเซีย
เราก็มาคิดเฮียแม่งไปต่อได้ จนปลายปีมีคนติดต่อสุมา บอกว่าอยากให้ไปเล่นที่สิงคโปร์โดยมีค่าจ้างด้วยนะ เชี่ยทำได้แล้วว่ะ
มันก็ไปต่อได้เหมือนกันนะ แบบขนาดเราแบบอ่ะเรา perform ดีอยู่แล้วแหละ ดี แต่เราแบบอาจจะยังไม่ได้ดังมากนะ คนไทยอาจจะยังไม่รู้จักเรามากแต่แบบได้ไปสิงคโปร์อีกรอบภายในปีเดียวกัน ก็เพราะแบบเราต่อยอดมาจากงานอาเซียน festival
สิ่งแรกเลยคือไปบอกพ่อก่อน ด้วยความที่ผู้ชายกับผู้ชายนะ เราโตมากับแม่ซะมากกว่ากับพ่อไม่ค่อยสนิท เขาดีใจมากแล้วเขาก็ยอมรับว่าแบบเชี่ยดีใจว่ะลูกทำได้ แล้วเราก็ได้ไปเล่นสิงคโปร์ในฐานะที่ไม่ได้เป็นผู้ชนะอะไรทั้งนั้น แต่ในฐานะที่เราได้ไปโชว์ที่นู่นแล้วเขาเห็นศักยภาพเรา แล้วแม่งก็แบบโอเค go to the fire เคยได้ยินคำหนึ่งจากการดูมวยปล้ำแล้วก็รู้สึกว่าชอบคำนี้มาก ที่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากเป็นแชมป์โลกอ่ะคุณต้องทิ้งทุกอย่างไว้ข้างหลัง ผมแค่จะบอกว่าความสำเร็จของเรา มันต้องแลกกับอะไรมาหลาย ๆ อย่างเหมือนกัน มันแลกมาด้วยน้ำตา มันแลกมาด้วยความเหนื่อย ความพยายาม และการถูกมองข้ามในหลาย ๆ อย่าง แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันดี มันมีเรื่องดี ๆ อยู่ตรงนั้น อยู่ที่มุมมองเราว่าเราจะมองยังไงมากกว่า
พอมาคิดดูอีกทีก็ดีใจเหมือนกัน คือตอนนี้ต่อให้แบบมันอาจจะยังไม่ได้ดังมาก ได้ไปเล่นทุก festival ในไทยในกรุงเทพหรืออะไรเงี้ย แต่แบบเราก็มองว่าการโดน recognize หรือการโดนเห็นโดยแบบ delegate จากต่างประเทศ หรือจากพี่ๆ TuneCore หรือจากเพื่อนๆคนอื่น แล้วก็แบบเข้าใจแค่เข้าใจในไวเราแล้วว่าก็โอเคแล้ว แล้วแบบเราก็มองว่าไอโอกาสตรงนั้นหรือการแบบชื่นชมแค่นั้นมันก็สามารถทำให้เราแบบมีไฟที่จะสร้างผลงานต่อ อยู่แล้ว
เอาเป็นว่าขอบคุณแล้วกันครับ ไม่มีอะไรมากกว่าขอบคุณประสบการณ์ชีวิต ขอบคุณที่ตื่นมาแล้วหายใจ ก็อยากจะฝาก BLACKARMATUS กับ
ไม่ได้สวย
สุรฤทธิ์ไว้ด้วยนะครับ ปีนี้มีอะไรมันๆอีกเยอะมากๆ
ที่จะ ตีที่ทิ้งรอยแผลไว้จำหลังจากฝ่ามาจนต่อกับลมหายใจสุดท้าย
TuneCore
ทุกอย่างดีก็เป็นคน
Opportunity can be created อย่าลืมมาลงเพลงกับ TuneCore นะครับ
TuneCore opportunity can be created.
ต้องดับเครื่องชนเหลือเขาเป็นคนต้นนั้นที่พุ่งชนสัตว์เดรัจฉานทุกลาวไฟลนความแข็งแกร่งเท่านั้นที่ลุกโชน Burn everything กูจะเผาทุกอย่างให้วอดวาย